สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ที่แวะเข้ามาชมวิดีโอคลิปนี้นะครับนะ วันนี้จะมาตอบคำถามสมาชิกที่ถามเข้ามาทาง Facebook ซึ่งมีคำถามอยู่ เยอะพอสมควร วันนี้จะหยิบมา สัก 3-4 ประเด็นนะครับ มาตอบ นะครับ ประเด็นแรกเลยที่ถามก็มากันเยอะเลยก็คือ ผม เป็นอะไรมาถึงมาพิการนะครับ ก็คือผมหลับในนะครับ ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ นะครับ แล้วก็กระดูกคอตรงนี้ กระดูกคอมันเคลื่อน พูดง่ายๆภาษาชาวบ้านก็คือคอมันหัก นะครับ คอมันหัก นะครับ ก็รักษาตัวอยู่ โรงพยาบาลประมาณ 2 เดือนนะครับนะ คำถามต่อมาก็ถามมาว่า เจาะคอและใส่สายเยี่ยวไหม ครับ เจาะคอครับนี่ครับ เจาะ ผมเจาะคออยู่ประมาณ2 ปีกว่าๆนะครับ ถึงจะได้เย็บ นะครับ ถึงได้เย็บ ส่วน สายฉี่นะครับ สายฉี่ผมก็ใส่ประมาณ2 ปีกว่าเหมือนกัน ถึงจะได้ถอดนะครับ ก็ วิธีการรักษาบางอย่างผมก็เคยทำคลิปไปก่อนหน้านั้นแล้วนะก็ลองเข้าไปดูนะครับ ก็คำถามอีก หนึ่งคำถามนะครับ ที่ถามมากันบ่อยมากเลย ตอนประสบอุบัติเหตุ แขนขาไร้ความรู้สึกไหม นะครับ ผมไร้ความรู้สึกตั้งแต่ ราวนมตั้งแต่ตรงนี้นะ ราวนมบริเวณนี้แหละหัวไหล่ลงจนถึงเท้านะครับ จนถึงเท้า ขยับไม่ได้เลย ร่วมประมาณ2 ปี นี่คือขยับไม่ได้นะ นิ้วมือกระดิกไม่ได้เลยนะครับ มันจะมาขยับได้ช่วงประมาณ เกือบ2 ปีเนี่ยประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าผม นวดและกายภาพบำบัดต่อเนื่องนะ นวด นะครับ แต่ทุกวันนี้ มือมันเริ่มเนี่ยขยับได้ทั้งซ้ายขวา ผมก็หัดทำวิดีโอนี่ก็มือผมก็ยังหงิกอยู่ ผมก็ตั้งกล้องไม่ค่อยได้นะครับ นะ แล้วก็ทุกวันนี้ผมก็จับ ช้อนกินข้าวเองได้ ดื่มน้ำเองได้นะครับ ครับผม ส่วนคำถามต่อไปนะครับ ที่ถามมาบอกว่า อาการมือหงิก เท้าหงิก มีวิธี แก้ไขยังไงนะครับ อันนี้ผมก็เคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านู้นแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะ อธิบายเบื้องต้นแล้วก็จะขึ้น ภาพ สลับกันไปสลับกันมานะว่า คร่าวๆว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่ไม่รู้ขึ้นฝั่งไหนนะ ก็คือมือผมเนี่ยหงิกครับหงิกจนแบไม่ได้เลย นะครับ หงิกจนแบไม่ได้ ส่วนการรักษาของผมก็คือผมใช้กำลูกบอลเล็กๆนะครับ ตามรูปที่ขึ้นเอาไว้นะ หรือถ้าไม่มีลูกบอลก็ขวดน้ำ ขนาด500 มิลลิลิตรประมาณนั้นนะครับ ใส่น้ำด้วยก็ได้นะครับ หรือเทน้ำทิ้งแล้วก็เอาขวดเปล่ามาก็ได้ปิดฝานะครับ แล้วก็ฝึกกำ แล้วก็ขยับขยับ มันกำได้ไม่มากหรอกเพราะว่าคนเรามัน ไร้ความรู้สึกไปหมดมันจะกำไม่ได้เลยนะครับ แต่ก็ให้ฝึกเอานะครับจนเห็นไหม ผมจะขยับไม่ได้ผมก็ จับช้อนกินข้าวได้แล้วนะครับ ส่วน คำถามที่ว่า เท้าตก แล้ว มือ เท้าตก นิ้วเท้าหงิก มีวิธีไหม นะครับสำหรับผมเองก็ มีวิธีส่วนตัวของผมก็คือผมทำ โดยการฝึกนั่งให้ปลายเท้าตกถึงพื้นหนึ่งนะครับ สองก็ผมบังเอิญไปซื้อไอ้รองเท้าดัดปลายเท้า เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ใส่แล้วก็นั่ง นั่งแล้วก็ให้เท้าลงถึงพื้นได้ ให้ได้ให้มากที่สุดนะครับเพราะมันจะได้ช่วยดัด อาการของเท้าหงิกเท้างอได้ นะครับ ไอ้รองเท้าที่ว่าเนี่ยมันมีหลายรุ่นหลายแบบ นะครับไอ้ดีๆกว่าของผมที่ใช้เนี่ยก็มีเยอะอยู่นะครับ นะ ลองเข้าไปดูนะครับใน พวก Shopee ออนไลน์ต่างๆนะ ลองไปเลือกดูนะครับ ครับวันนี้ก็ หยิบประเด็นคำถาม ที่ถามมา ใน Facebook ส่วนตัวนะครับ เท่านี้ก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับถ้ามีประโยชน์สวัสดีครับ